สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูภูเบศอีกครั้งนะครับในหน่วยที่ 3 เช่นเคยนะครับหน่วยที่ 3 นี้เรายังไม่จบนะครับวันนี้เราจะต้องเรียนเรื่องอะไรเอ่ยไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เช่นเคยครับเรามาดูในส่วนของตัวชี้วัดในหน่วยนี้กันก่อนครับหน่วยนี้นะครับตัวชี้วัดก็บอกนะครับก็คือการวาดภาพด้วยเทคนิคที่หลากหลายในการสื่อความหมายและเรื่องราวต่างๆนั่นเองอันนี้คือตัวชี้วัดที่เราจะต้องได้จากหน่วยนี้นั่นเอง ในผังสาระการเรียนรู้นะครับก็คือเรานะครับได้เรียนกันเกือบหมดแล้วเหลือครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเราจะได้เรียนในเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องสีชอล์กและก็การปะติดนั่นเองนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นะครับเรามาดูผลงานชิ้นนี้นะครับผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่าศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนั่นเอง นะครับผลงานชิ้นนี้นะครับครูจะให้เราทำอะไรนะครับ ครูจะให้พวกเรานะครับดูว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานประเภทใด นะครับดูนะครับว่ามันเป็นผลงานประเภทอะไร ประเภทใดเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกตอบครับจิตรกรรมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในระนาบเนาะเราตอบได้อยู่แล้วนะครับต่อมาผลงาน ชิ้นนี้เป็นผลงานภาพวาดรูปแบบใดครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบครับเหมือนจริงนะครับนะเป็นการวาดรูปคนนั่นเองเหมือนจริงนะครับ ต่อมานะครับ ผลงานชิ้นนี้ใช้สีใดในการสร้างสรรค์ผลงานครับ เรากำลังเรียนสีอะไรเอ่ยตอบครับสีอะไรเอ่ยสีชอล์กนั่นเอง นะครับ เรามาเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหากันเลยนะครับ การวาดภาพด้วยเทคนิค สีชอล์กเพื่อสื่อความหมายนะครับมันมีการใช้เทคนิคอย่างไรนะครับสีชอล์กมันมีเทคนิคอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้กับมันไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ สีชอล์กนะครับทำมาจากอะไรครับนักเรียน สีชอล์กมันมีการทำมาจากอะไร ทำมาจากผงสีผสมกับชอล์ก ผงสีบวกกับชอล์กนะครับแล้วหล่อให้มันเกิดเป็นแท่งขึ้นมานะครับก็จะกลายเป็นสีชอล์กที่เรารู้จักกัน แต่สีชอล์กมันมีกี่ลักษณะกี่รูปแบบนะครับมาทำความเข้าใจกันเลยครับ สีชอล์กมันมีอยู่4รูปแบบด้วยกันครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือสีชอล์กแบบนุ่มนะครับ แบบที่ 2 ก็คือสีชอล์กแบบแข็ง แบบที่ 3 ก็คือสีชอล์กแบบแท่งดินสอ และก็แบบที่ 4 สีชอล์กน้ำมันนะครับซึ่งสีชอล์กในแต่ละแบบนะครับก็จะเหมาะในการสร้างสรรค์ผลงาน แต่ละลักษณะแตกต่างกันไปอยู่ที่เราว่าเราจะต้องการทำงานในลักษณะแบบไหนนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเป็นสีชอล์กแบบแท่งก็จะเหมาะกับการแบบพกพาไปวาดข้างนอกนะครับนะรักษาง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูนะครับในสีชอล์กแบบนุ่มสีชอล์กแบบนุ่มนี้ มีลักษณะอย่างไรนะครับมี การผสมนะครับระหว่างผงสีกับผงชอล์ก ซึ่งผงสีเนี่ยจะมากกว่าผงชอล์กนะครับพอเราได้ผงสีกับผงชอล์กผสมด้วยกันแล้วนะครับ ก็จะเอามาผสมกับกาวนะครับหล่อให้มันเกิดเป็นแท่งขึ้นมานะครับ และเนื้อสีของมันเนี่ยจะมีความสดใสนุ่มนวลนะครับ มีความละเอียด สามารถบี้ได้นะครับให้เกิดเป็นผงได้เหมือนกัน นะครับ การทำงานของมันนะครับหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วเราจะต้องใช้สเปรย์ในการเคลือบนะครับให้มันมีความคงทนได้นานนะครับเพราะว่าสีชอล์กเนี่ยมันเกิดเป็นผงถูกต้องไหมเราจะต้องเคลือบนะครับเพื่อให้มันอยู่ได้นานนั่นเอง สีชอล์กแบบแข็งครับสีชอล์กแบบแข็งเนี่ยมีการผสมระหว่างผงสี น้อยกว่าผงชอล์ก นะครับ ผงสีน้อยกว่าผงชอล์กพอผสมแล้วก็เอา มาผสมกับกาวนะครับหล่อให้เกิดเป็นแท่งมันจึงมีความแข็งแรงนะครับมันจึงมีความแข็งแรงมากกว่าสีชอล์กแบบอื่น นะครับ ซึ่งสีชอล์กแบบนี้ก็มีความสดใสเหมือนกันแต่มันมีความสดใสที่น้อยกว่าแบบอื่นนะครับนะแต่วิธีการรักษาหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วก็เหมือนกันครับก็คือฉีดสเปรย์เหมือนกันนะครับสเปรย์เคลือบให้มันเรียบร้อยนะครับมันจะได้เก็บผลงานได้เป็นอย่างนาน นะครับ ต่อมานะครับแบบที่ 3 ก็คือสีชอล์กแบบแท่งดินสอสีชอล์กแบบแท่งดินสอนี่ก็คือเหมาะสำหรับพกพานะครับ เอาไปทำงานข้างนอกก็ได้หรือจะเก็บไว้ทำงานที่สตูก็ได้นะครับสะดวกรักษาง่ายไม่หักง่ายเหมือนสีชอล์กแบบแท่งอื่นนะครับ มีทั้งแบบนุ่มและแบบแข็งนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับว่าเราต้องการจะเลือกใช้ในลักษณะแบบไหนส่วนการรักษาก็เหมือนกันนะครับก็คือใช้วิธีการเคลือบเหมือนเดิมนะครับ วาดเสร็จก็เคลือบนะครับนะ สีชอล์ก แบบสุดท้ายก็คือสีชอล์กน้ำมันอันนี้ทุกคนนั้นเคยสัมผัสเคยได้ใช้อยู่แล้วครูเชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามันมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับและก็เอาไปใช้ทำการบ้านวิชานู้นวิชานี้เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือสีชอล์กน้ำมันนะครับซึ่งสีชอล์กน้ำมันนี้มีการผสมระหว่างผงสีกับไขสัตว์หรือผสมกับน้ำมัน อาจจะเป็นขี้ผึ้งก็ได้นะครับนะ มีทั้งเป็นแบบนุ่มและแบบแข็งนะครับอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ วิธีการรักษาเหมือนกันทั้งหมดเลยทั้ง4แบบนะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือยังไงก็ต้องเคลือบก่อนนะครับเพราะว่าสีชอล์กเนี่ยนะครับมันเลอะได้ง่ายนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเอกลักษณ์ของสีชอล์กนะครับเอกลักษณ์ของสีชอล์กจะแตกต่างจากสีอื่นอย่างไรนะครับ เอกลักษณ์ของสีชอล์กแตกต่างจากสีอื่นอย่างไรมาดูครับสีชอล์กเนี่ยแน่นอนครับมันมีความสดใสในตัวของมันเองสามารถผสมสีได้ นะครับเหมือนกับสีน้ำเหมือนกับสีโปสเตอร์เลยนะครับผสมได้เหมือนกันนะครับโดย วิธีการระบายนะครับทับกัน 2-3 ครั้งนะครับจะง่ายต่อการทำงานนะฮะแล้วก็ใช้ระบายง่ายเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะครับ ข้อควรระวังในการทำงานสีชอล์กคืออะไรครับสีชอล์กเนี่ยมันมีข้อควรระวังอยู่2ข้อด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของความสกปรกนะครับคือสีชอล์กด้วยความที่แบบว่ามันเป็นแท่งถูกต้องไหมฮะมันเป็นแท่งลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราระบายแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดหลังการระบายนะครับมันก็จะมีสีที่มันติดอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ผ้าเนี่ยนะครับ เช็ดหัวสีให้เรียบร้อยแล้วค่อยเก็บใน ตลับสีนะครับและก็มีความเปราะบางหักง่ายอย่าไปทำหล่นนะครับถ้าทำหล่นทีไรปุ๊บหักทันทีนะครับเพราะว่ามันมีความเปราะบางนะครับ การสร้างสรรค์ผลงานสีชอล์กนะครับการสร้างสรรค์ผลงานสีชอล์กใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการสร้างสรรค์ผลงาน ไปดูพร้อมๆกันครับแน่นอนครับเหมือนเดิมนะครับทุกเทคนิคนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือดินสอกับยางลบนะครับดินสอกับยางลบเนี่ยใช้ในขั้นตอนไหนในการสร้างสรรค์ผลงาน อยู่ในขั้นตอนของการร่างภาพนะครับขั้นตอนของการร่างภาพก่อนที่เราจะลงสีนะครับไม้แหลมนี้เอาไว้ทำอะไรครับ ไม้แหลมนี้เอาไว้ใช้ในการ ขีดขูดนะครับสีชอล์กนะครับให้เกิดเป็น texture หรือพื้นผิวในแตกต่างลักษณะที่แตกต่างออกไปนะครับ วัสดุต่อมานะครับก็คือกระดาษหรือเฟรมผ้าใบนะครับกระดาษหรือเฟรมผ้าใบนี้เราใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับก็คือใช้ในการ ระบายสีนั่นเองนะครับใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ได้ทั้งกระดาษได้ทั้งเฟรมนะครับอยู่ที่เราจะเลือกใช้ ต่อมาผ้าและกระดาษชำระใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานสีชอล์กอย่างไรบ้างนะครับก็คือใช้ในการเช็ดทำความสะอาดแท่งสีนั่นเองนะครับโดยที่หลังจากที่เรานั้นระบายเสร็จแล้วนะครับเพื่อป้องกันความสกปรกของสีในการใช้ครั้งต่อไป นะครับนักเรียนก็คือสีชอล์กมันคืออะไรมันก็คือการนำผงสีนะครับกับผงชอล์กมารวมกันนะครับมารวมกันผสมกันหล่อให้เกิดเป็นแท่งขึ้นมานะครับมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับอยู่ที่เรานั้นจะเลือกใช้ในงานลักษณะแบบไหนทั้งหมดนี้มันคือเรื่องของสีชอล์ก พาสเทลนะครับ ครับเรามาสู่ในเรื่องของการสร้างสรรค์ภาพด้วยเทคนิคการปะติดเพื่อสื่อความหมายกันครับ นะครับนักเรียนครับภาพด้านซ้ายนี้ให้เราสังเกตดูนะครับว่ามีการใช้วัสดุกี่ชนิดด้วยกันนะครับมีการใช้วัสดุกี่ชนิดด้วยกันลองสังเกตดูครับติ๊กตอกติ๊กตอกตอบครับ2ชนิดด้วยกันนะครับ2ชนิดด้วยกันเนาะมีวัสดุอะไรบ้างในการสร้างสรรค์ผลงาน มีวัสดุอะไรบ้างในการสร้างสรรค์ผลงานครับ แปรงสีฟันและก็ไม้นั่นเองนะครับแปรงสีฟันและก็ไม้นั่นเองนะครับผลงานลักษณะนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยครับนักเรียนเรากำลังเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเรียกว่า งานปะติดนั่นเองนะครับงานปะติดเนาะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ครับนักเรียนถ้าพูดถึงงานปะติดนะครับงานปะติดเนี่ยแตกต่างจากงานอื่นอย่างไรอันนี้คือพูดถึงเอกลักษณ์นะครับ ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์นะครับงานปะติดนะครับจะเป็นงานที่มีทั้ง2มิติและก็3มิตินะครับ โดยการทำอย่างไรครับนักเรียนโดยการใช้วัสดุนะครับที่มีอยู่จริงนะครับและวัสดุเหลือใช้นำมาถ่ายทอดผ่านความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมานะครับอันนี้คืองานเอกลักษณ์ของงานปะติดครับ ข้อควรระวังของงานปะติดคืออะไรถ้าพูดถึงข้อควรระวังของงานปะติดก็คือนะครับ ในขั้นตอนของการปะติดวัสดุ ลงบนระนาบรองรับ ต้องระวังนะครับนะต้องติดให้มันแน่นเพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดการหลุดขึ้นมาได้นะครับการเก็บรักษาของชิ้นงาน ปะติดประเภท3มิติ อาจจะเสียหายได้ถ้าเรานั้นเก็บผลงานออกมาไม่ดีนะครับ การสร้างสรรค์ผลงานปะติด มีการใช้วัสดุใดบ้างในการสร้างสรรค์ผลงาน นะครับไปดูพร้อมๆกันนะครับ1คือ แผ่นไม้หรือระนาบรองรับ 2ก็คือวัสดุเหลือใช้ นะครับซึ่งวัสดุเหลือใช้นี้ประกอบไปด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็น แผ่นเหล็กแผ่นไม้กระดาษและก็ผ้า อาจจะเป็นนอกเหนือจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ การสร้างสรรค์ผลงานที่เกิดจากการนำสื่อวัสดุต่างๆนะครับมาแปะติดบนระนาบรองรับให้เกิดเป็นจินตนาการโดยการใช้วัสดุต่างๆนะครับ ตามที่ศิลปินต้องการจะถ่ายทอดออกมาแบบนี้เขาเรียกว่างานประเภทปะติด นะครับผม เอาละครับมาสู่ในช่วงของคำถามพัฒนาการคิดกันนะครับครูมีคำถามให้กับพวกเราได้ ตอบกันนะครับคำถามที่1ก็คือการสร้างสรรค์ผลงานสีชอล์กแตกต่างจากงานปะติดอย่างไรเมื่อกี้เราเรียนสีชอล์กมาแล้วแล้วก็งานปะติดมาแล้วเราลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร นะครับ แตกต่างกันอย่างไรครับสีชอล์กนั้น เป็นการสร้างสรรค์ด้วยการใช้สีในการสร้างสรรค์ผลงานแต่งานปะติดนั้นเป็นการนำวัสดุนะครับที่มีสีสันหรือไม่มีสีสันก็ตามนะครับนำมาปะติดเพื่อให้เกิดเป็นผลงานขึ้นมานะครับอันนี้ความแตกต่างระหว่างสีชอล์กกับงานปะติด นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับเราคิดว่าสีชอล์กมีประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรครับนักเรียน ทำให้ เราเนี่ยนะครับสามารถนำเทคนิคการสร้างสรรค์ผลงาน ด้วยสีชอล์กนะครับไปใช้อย่างถูกวิธี นะครับถ้าเราใช้ผลงานได้อย่างถูกวิธีแล้วผลที่ตามมาผลงานที่ตามมาก็จะทำให้เป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ การเรียนรู้เทคนิคเพื่อสื่อความหมายในงานปะติดมันมีประโยชน์กับเราอย่างไรนะครับไองานปะติดเนี่ยมันมีประโยชน์กับตัวเราอย่างไร มีประโยชน์อย่างไรครับทำให้เรานั้นสามารถใช้เทคนิคในการสร้างสรรค์งานปะติดได้อย่างถูกวิธีนะครับพองานปะติดมันถูกวิธีขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้นอกจากงานสมบูรณ์งานก็ยังคงทนได้นานด้วยนะครับอันนี้คืองานปะติดนะ มาสู่ในช่วงกิจกรรมการคิดวิเคราะห์ครับกิจกรรมนี้ครูจะให้พวกเราทำอะไรเอ่ยครูจะให้นักเรียนเลือกผลงานทัศนศิลป์ ประเภทของงานสีชอล์กและ งานปะติดอย่างละ1ผลงานนะครับแล้วนำมาเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับระหว่างสีชอล์กกับงานปะติดนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับตามหัวข้อนี้เลยครับ ชื่อผลงานศิลปิน เทคนิควิธีการและก็วัสดุนะครับ เรามาดูตัวอย่างผลงานกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะครับระหว่างสีชอล์กกับงานปะติดนะครับงานสีชอล์กกับงานปะติดเนี่ยมีความต่างและความเหมือนกันอย่างไรนะครับซึ่งความเหมือนเนี่ยเป็นการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์อยู่บนระนาบรองรับ2มิตินั่นเองนะครับ เรามาสรุปความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเทคนิคการวาดภาพ ด้วยสีชอล์กและงานปะติดกันเลยนะครับ สีชอล์กนะครับเป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะลักษณะ 2 มิติลงบนระนาบรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษผ้าใบหรือว่าผนังปูนก็ตามนะครับซึ่งสีชอล์กนะครับจะมีความนุ่มนะครับในการรักษาก็คือจะต้องใช้สเปรย์ในการเคลือบงานนะครับเพื่อให้มันเกิดความคงทนของผลงานนั่นเองส่วนงานปะติดนะครับเป็นการนำวัสดุต่างๆนะครับที่มีอยู่แล้วหรือว่าเหลือใช้นำมา ติดบนระนาบรองรับ ด้วยจินตนาการของศิลปินที่ต้องการจะถ่ายทอดออกมาเป็นผลงาน 2 มิติและ 3 มิตินะครับ เอานะครับมาสู่ในช่วงของภาระชิ้นงานกันนะครับครูจะให้พวกเราทำอะไรนะครับผลงานชิ้นนี้ครูจะให้พวกเรานะครับสร้างสรรค์นะครับผลงาน 1 ชิ้นด้วยกันด้วยเทคนิค 2 เทคนิคนี้ให้เราเลือกมานะครับว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรก็คือเทคนิคสีชอล์กกับเทคนิคปะติดนั่นเองแล้วสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา พร้อมคำอธิบายดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ชื่อผลงาน 2. เทคนิควิธีการและก็ 3. แนวคิดของผลงานของเรานะครับถ่ายทอดมันออกมาให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ นักเรียนลงมือทำงานได้เลยครับ เรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกันนะครับในเรื่องของสีชอล์กและงานปะติดสีชอล์กและงานปะติดนะครับการทำงานลักษณะนี้จะต้องศึกษาฝึกฝนในเรื่องเทคนิคต่างๆในการสร้างสรรค์ผลงานพอสมควรนะครับเพราะว่าในการสร้างสรรค์สีชอล์กและปะติดเนี่ยนะครับจะต้องใช้ในเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่ว่าในการสร้างสรรค์ผลงานออกมานั้นจะได้สื่อความหมายออกมาได้ตรงคอนเซปต์หรือตรงเป้าหมายของเรานะครับ เอาละนะครับนักเรียนหลังจากที่พวกเรานั้นได้สร้างสรรค์ผลงานเทคนิคด้วยสีชอล์กและงานปะติดกันไปแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับ ออกมานำเสนอผลงานของตัวเองหน้าชั้นเรียน ให้เพื่อนๆและครูได้ฟังกันนะครับพร้อมที่ครูและเพื่อนๆนะครับจะร่วมประเมินว่าเรานั้นมีความเข้าใจในเรื่องเทคนิควิธีการสร้างสรรค์ผลงานได้ถูกต้องหรือไม่ ครูและเพื่อนๆนะครับจะร่วมชื่นชมผลงานของเราและ ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นการพัฒนาผลงานต่อไป นักเรียนนำเสนอผลงานได้เลยครับ หลังจากที่เรานั้นได้เรียนรู้เรื่องของเทคนิคการสร้างสรรค์ภาพเพื่อสื่อความหมายโดยใช้สีชอล์กและงานปะติดกันไปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนคงจะได้นำความรู้ที่ได้รับวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองต่อไปในภายภาคหน้าและนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับไปเผยแพร่ ให้เพื่อนๆหรือคนอื่นได้รับรู้ไปพร้อมๆกับเราด้วยนะครับในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook Instagram หรือช่องทาง YouTube ก็ตามนะครับ ครับแล้วพบกับครูภูเบศได้ใหม่ในคลิปถัดไปแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ